สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lunee channel ค่ะ คลิปนี้จะพาไปชมไม้ประดับมงคล ในตระกูลลิ้นมังกรอีกชนิดหนึ่งที่เป็นไม้ประดับมงคลฟอกอากาศ แล้วก็สวยงามปลูกได้ทั้งกลางแจ้งแล้วก็ วางกระถางประดับในอาคาร ไปชมกันค่ะ จาวานิกาเป็นไม้ในตระกูลลิ้นมังกร แต่ว่า ใบของเขาก็จะมีความกว้างน้อยกว่า ปลายใบเรียวแหลม ลายใบก็จะสวยเด่นเหมือนกันค่ะ ปลูกและขยายพันธุ์ก็เหมือนกันกับลิ้นมังกรทั่วไปก็คือ การแยกเง่าแยกกอ แยกหน่อ <coughs> เข้าไปปลูกใหม่แล้วก็ ตัดใบเป็นท่อนๆ รุ่นนี้ เคยทำคลิปการปลูกขยายพันธุ์ ลิ้นมังกรสายพันธุ์นี้แล้วนะคะ ก็ประสบผลสำเร็จ โดยการ ทั้งปลูกโดยการแยกเง่ามาแล้วก็ตัดใบปักชำตัดใบชำก็แตกกอ ตอนนี้ก็ เพิ่งอ่อนแอไป ก็สวยงามสวยงามเร็วแต่กอเร็วน่าเลี้ยงดูน่าเลี้ยงมากเลยนะคะ เป็นไม้ประดับมงคลที่ สามารถปลูกได้ทั้งในที่ร่ม ลำไรหรือในตัวอาคาร ช่วยฟอกอากาศได้ด้วย แล้วก็ปลูกข้างนอก วางกระถางข้างนอก รับแดด 100% ก็อยู่ได้ ให้น้ำก็อาทิตย์หนึ่งให้2 ครั้งก็ได้ ให้ปุ๋ยเป็นปุ๋ยคอกเขาก็ชอบ หรือรดน้ำอย่างเดียวก็เจริญงอกงาม <laughs> เหมือนกันค่ะ แต่ว่าพอให้ปุ๋ยเขาก็จะใบเขียวสดเนาะต้นไม้ เป็นไม้ประดับมงคลอีกชนิดหนึ่งที่น่าปลูกเลี้ยงมากๆค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ